คุณคงรู้จัก John Wick แต่คุณอาจจะยังไม่ทราบถึงเรื่องราวองค์กรสูงสุดในโลกของ John Wick วันนี้ต้องเล่าจะพาคุณไปรู้จักกับองค์กรสูงสุดในโลกของ John Wick กันครับ ในจักรวาลของ John Wick นั้นเต็มไปด้วยองค์กรลับและโครงสร้างที่ซับซ้อนมากมายในโลกของอาชญากรรมใต้ดินที่มีระบบระเบียบแบบแผนสูงมาก และต่อไปนี้ต้องเล่าจะขอพาทุกคนไปรู้จักกับองค์กรหลักทั้งหมดในจักรวาลของ John Wick กันครับ หนึ่ง The High Table องค์กรสูงสุดของโลกนักฆ่า ในโลกของนักฆ่ากฎเกณฑ์พันธสัญญาและการลงโทษ สิ่งเหล่านี้ล้วนถูกควบคุมโดยองค์กรที่เรียกว่า The High Table หรือโต๊ะสูง กลุ่มผู้ทรงอิทธิพลสูงสุดในโลกใต้ดิน The High Table คือองค์กรสูงสุดในโลกอาชญากรรมระหว่างประเทศ ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก สิบสอง ตระกูล ที่มีเครือข่ายของผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในโลก ซึ่งจะครอบคลุมทั้งกลุ่มนักฆ่า กลุ่มอาชญากรรมระดับโลก เครือข่ายข่าวกรองลับ สถาบันการเงินและข้อมูล High Table นั้นไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมทั่วไป แต่เสมือนระบบของโลกนักฆ่า เป็นผู้สร้างกฎและบังคับใช้เพื่อความสมดุลและการควบคุม และการต่อต้าน High Table จึงเปรียบได้กับการล้มระบอบ ซึ่งไม่มีใครกล้าทำ The High Table จะประกอบไปด้วยหน่วยงานที่คอยกำกับดูแลกฎแห่งโลกใต้ดินอันได้แก่ หนึ่ง The Adjudicator ผู้ตรวจสอบความผิดของผู้ละเมิดกฎ สอง The Harbinger ทูตพิเศษที่จะคอยส่งคำเตือนหรือข่าวสารจากโต๊ะสูง สาม The Elder ผู้ที่อยู่เหนือ The High Table เป็นราวกับจิตวิญญาณขององค์กร สี่ The Enforcer กลุ่มมือสังหารหรือทหารที่ได้รับคำสั่ง ห้า The Bowery หรือองค์กรอื่นๆ หน่วยข่าวกรองและทรัพยากรที่อยู่ใต้โต๊ะ The High Table โดย The High Table มีกฎดังนี้ หนึ่ง ห้ามนักฆ่าฆ่ากันภายในเขตของ The Continental Hotel สอง ต้องเคารพพันธสัญญาเลือด Blood Oath สาม การสังหารหรือการทรยศต่อสมาชิก The High Table มีโทษประหาร สี่ การตัดสัมพันธ์กับ The High Table Excommunicado จะถูกขับออกและจะทำให้หมดสิทธิ์ทุกอย่าง หากผู้ใดละเมิดกฎเหล่านี้ ผู้พิพากษาจะส่งมือสังหารไปลงโทษโดยไม่มีข้อยกเว้น โดยเชื่อกันว่า The High Table มีอายุมากกว่าหลายร้อยปี และเป็นรากเหง้ามาจากองค์กรลับแบบฟรีแมนสัน The High Table จึงเหมือนตัวแทนของอำนาจแบบเผด็จการในโลกนักฆ่าที่ลึกลับและไร้ความปราณี ที่คอยควบคุมทุกชีวิตและทุกชะตากรรม สอง The Continental โรงแรมนักฆ่า เขตปลอดสงครามของโลกใต้ดิน ในโลกของ John Wick ที่เต็มไปด้วยนักฆ่านั้น จะมีสถานที่หนึ่งไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องให้ความเคารพ นั่นคือโรงแรม The Continental โรงแรมสุดหรูที่ไม่ได้มีไว้สำหรับนักท่องเที่ยวหรือคนทั่วไป แต่มันคือเขตปลอดภัยสำหรับนักฆ่า และบุคคลในองค์กรอาชญากรรมระดับสูงเท่านั้น The Continental คือเครือข่ายโรงแรมระดับหรูที่กระจายอยู่ทั่วโลก และจะให้บริการเฉพาะคนในโลกใต้ดิน เช่น นักฆ่า ผู้มีอิทธิพล นักลอบสังหาร และผู้ที่เกี่ยวข้องกับ High Table โดยมีจุดประสงค์เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักฆ่า และเป็นจุดแลกเปลี่ยนข่าวสารและทรัพยากร เป็นศูนย์กลางสำหรับการทำธุรกรรมของโลกอาชญากรรม โดยจะไม่มีการฆ่าฟันกันในโรงแรม Continental หากผู้ใดละเมิดจะถูกขับออกจากโลกนักฆ่า และถูกไล่ล่าอย่างไม่มีข้อยกเว้น โดยโรงแรมจะเป็นพื้นที่ภายใต้การกำกับของ The High Table และมีบุคคลสำคัญคือ วินสตัน สกอต ผู้จัดการโรงแรมสาขานิวยอร์ก ชายลึกลับที่มีอำนาจในการต่อรองกับ High Table สอง ชารอน พนักงานต้อนรับหรือพ่อบ้านผู้ซื่อสัตย์ที่ภักดีต่อวินสตันและกฎของโรงแรม โดย The Continental จะมีสาขาอื่นๆอีกด้วย เช่น สาขาโรม มีผู้จัดการชื่อจูเลียส สาขาโอซาก้า มีผู้จัดการชื่อชิมาสึโคจิ สาขาคาซาบลังกา มีผู้จัดการชื่อโซเฟียอัลอันวา โดยผู้ที่จะมาใช้บริการในโรงแรม The Continental จะต้องใช้เหรียญทองพิเศษที่เรียกว่า Gold Coin สำหรับการเข้าใช้บริการ ซึ่งเป็นสกุลเงินเฉพาะของโลกนักฆ่า โดยมูลค่าของเหรียญจะมีราคาที่ไม่แน่นอน เพราะมันแทนค่าด้วยความน่าเชื่อถือ ไม่ใช่จากจำนวนเงินจริง โดยโรงแรมจะมีบริการต่างๆ เช่นห้องพักของโรงแรม การซื้ออาวุธหรือข้อมูล จ่ายค่าทำแผล จ่ายค่ารับงาน ซักรีดหรือซ่อมชุดเกราะ เซ็นสัญญา และมีคลังเก็บอาวุธลับใต้โรงแรม The Continental จึงเปรียบเสมือนศูนย์กลางของระบบอาชญากรรมในจักรวาลของ John Wick สาม รุสกาโรมา บ้านเกิดของ John Wick รุสกาโรมาคือกลุ่มลับเชื้อสายโรมาเนียรัสเซียที่มีบทบาทสำคัญในการฝึกนักฆ่า และเป็นผู้ปลุกปั้น John Wick ให้กลายเป็นนักฆ่า มีลักษณะคล้ายกับสำนักลับหรือคณะละครสัตว์ แต่แฝงไปด้วยอาชญากรรมเต็มรูปแบบ รุสกาโรมาเป็นกลุ่มอาชญากรรมที่เป็นนิกาย สายลับ สำนักฝึกนักฆ่าที่มีพิธีกรรมที่เข้มงวด โดยเขารับ John Wick มาเลี้ยงดูตั้งแต่วัยเยาว์ และฝึกเขาให้เป็นบาบายังกาหรือยมทูตในโลกนักฆ่า สอนวิชาทุกแขนง การเอาชีวิตรอด การฆ่ารวมถึงการพูดภาษาได้หลายภาษา รุสกาโรมาจะมีฐานหลักที่นิวยอร์กในโบสถ์เก่า และเป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้ The High Table และเชื่อกันว่ามีสาขากระจายอยู่ในเมืองต่างๆ เช่น รัสเซีย ยูเครน ยุโรปตะวันออกอีกด้วย โดยมีผู้นำสูงสุดคือ The Director หญิงสูงวัยที่มีบุคลิกเยือกเย็น เป็นผู้ดูแลการฝึกและการตัดสินโทษ การอยู่ในรุสกาโรมาไม่ใช่แค่การเป็นสมาชิก แต่คือการมอบชีวิตทั้งหมดให้กับสำนัก โดยจะมีพิธีกรรมเช่น การสักเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ การจูบไม้กางเขนเหล็กเพื่อใช้เป็นตั๋วบอกความช่วยเหลือแบบพิเศษ การฝึกศิลปะแบบบัลเล่ต์ รุสกาโรมาไม่ใช่แค่องค์กรอาชญากรรม แต่มันคือบ้านเกิดของ John Wick และเป็นสถานที่หล่อหลอมเขาให้เป็นยมทูตแห่งโลกนักฆ่า สี่ The Bowery King สายลับคนเร่ร่อนแห่งโลกใต้ดิน ในจักรวาลของ John Wick นั้นเต็มไปด้วยความลึกลับ อย่างชายผู้ที่ได้รับฉายาว่า The Bowery King The Bowery King เขาคือผู้นำเครือข่ายคนไร้บ้านในนิวยอร์ก สายลับใต้ดิน ที่ทุกคนในกลุ่มคือคนจรจัด ไม่มีค่าทางสังคม แต่ความเป็นจริงแล้วพวกเขาคือหูตาที่อยู่ทั่วทุกมุมเมือง และสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ในระดับที่แม้แต่องค์กรอย่าง The High Table ยังต้องเกรงใจ The Bowery King ไม่ได้ใช้เงินหรืออาวุธไฮเทคในการสร้างอำนาจ แต่ใช้ข้อมูลและการพรางตัว โดยชื่อ Bowery นั้นมาจากย่าน Bowery ในแมนฮัตตัน ซึ่งเคยเป็นย่านเสื่อมโทรมของนิวยอร์ก และเต็มไปด้วยคนจรจัดปัญหาสังคม The Bowery King จึงใช้ภาพลับเหล่านี้ในการซ่อนตัว โดยไม่จำเป็นต้องมีสำนักงานหรูหรืออุปกรณ์ไฮเทค เพราะเขามีผู้คนที่เป็นเครื่องมือ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นราชาแห่งข่าวกรอง ที่แตกต่างจากองค์กรอื่นๆ The Bowery King มีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือ John Wick และร่วมกับ John Wick ในการโค่นล้มอำนาจด้วยการวางหมากและกลศึกใต้ดิน The Bowery King จึงเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ของคนยากไร้กับอำนาจกดขี่ของผู้มีอำนาจ ห้า The Tracker มิสเตอร์ Nobody นักล่าผู้ไร้ตัวตน มิสเตอร์ Nobody ชายผู้ที่ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีประวัติ ไม่มีชื่อจริง แต่เป็นที่รู้จักในนาม มิสเตอร์ Nobody หรือ The Tracker บุรุษไร้ตัวตน ผู้มีจุดยืน มีหลักการ ในโลกที่ทุกคนล่ากันเอง The Nobody เขาคือชายผู้ลึกลับที่ปรากฏตัวพร้อมสุนัขคู่ใจ เดินทางตามรอย John Wick ไปทั่วโลกเพื่อรอคอยเพียงสิ่งเดียวคือราคาค่าหัวที่คุ้มค่า โดยเขาจะไม่ลงมือฆ่าทันที เพราะในมุมมองของเขาทุกการเคลื่อนไหวมีมูลค่า และต้องให้คุ้มราคา เขาจึงเปรียบเหมือนนักลงทุนแห่งความตายที่จะคอยวางแผน และรู้ว่าเมื่อใดควรฆ่า หนึ่งสิ่งที่ทำให้ มิสเตอร์ Nobody แตกต่างจากนักฆ่าคนอื่นคือสุนัขคู่ใจของเขา สุนัขตัวนี้ไม่เป็นเพียงแต่คู่หูในการต่อสู้ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อและความเมตตา โดยในตอนหนึ่ง John Wick ได้ช่วยชีวิตสุนัขของเขาเอาไว้ และกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ มิสเตอร์ Nobody ตัดสินใจไม่ฆ่าวิก แม้จะมีโอกาสและได้ค่าหัวอย่างมหาศาล มิสเตอร์ Nobody ไม่ใช่คนที่ทำตามคำสั่งอย่างไร้เหตุผล เขาคิด วิเคราะห์ และชั่งน้ำหนักระหว่างศีลธรรมกับรางวัล เขาจึงเป็นตัวแทนของนักฆ่ารุ่นใหม่ที่ไม่ยอมจำนนต่อกฎของ The High Table และเลือกใช้จิตใจของตนในการตัดสินว่าควรฆ่าใคร และควรไม่ฆ่าใคร ซึ่งเขาจะมีสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ พกติดตัวตลอดเวลา โดยข้างในจะเต็มไปด้วยรายชื่อ ภารกิจ ข้อมูล และค่าหัวของเป้าหมายรายต่างๆ และคอยบันทึกความคืบหน้า คำนวณความคุ้มค่าของแต่ละภารกิจอย่างแม่นยำ มิสเตอร์ Nobody จึงสะท้อนแนวคิดนอกระบบ ไม่มีประวัติ ไม่มีองค์กร ไม่มีรากเหง้า ไม่มีภาระ ไม่มีเจ้านาย โดยเขาเป็นอิสระอย่างแท้จริง ในโลกที่นักฆ่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎของ The High Table หก The D'Antino Crime Family องค์กรอาชญากรรมอิตาลี ผู้จุดชนวนสงคราม ตระกูลดิอันโตนิโอ องค์กรมาเฟียอิตาลีผู้ทรงอำนาจและเล่ห์เหลี่ยม มีความเชื่อมโยงกับองค์กร The High Table คือน้องสาว จีอาน่า ดิอันโตนิโอ เป็นหนึ่งในสมาชิกของ High Table ตระกูลดิอันโตนิโอ มีผู้นำคือซานติโน ดิอันติโน มีฐานอิทธิพลในอิตาลี โดยเฉพาะในกรุงโรม และมีเครือข่ายนักฆ่าทั่วโลก เขาใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อไต่เต้าเข้าสู่อำนาจจากการวางแผน การเจรจา และการใช้อิทธิพลขององค์กรอาชญากรรม โดยซานติโนเคยช่วยเหลือ John Wick ให้ออกจากวงการนักฆ่า โดยแลกกับ Blood Oath Marker เหรียญพันธสัญญาเลือดที่บังคับให้วิกต้องตอบแทนบุญคุณเขาในวันหนึ่ง และต่อมาเมื่อจอห์นกลับเข้าสู่วงการ ดิซานติโนได้สั่งให้เขาไปฆ่าน้องสาวของตนเอง เพื่อเปิดเส้นทางให้ตนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่ง High Table แทน และหลังจากจอห์นทำภารกิจสำเร็จ ซานติโนกลับหักหลังด้วยการส่งนักฆ่ามากำจัดเขา หวังที่จะปิดปากและล้างมือจากเหรียญพันธะ จึงทำให้ John Wick กลายเป็นศัตรูของทั้งระบบ และในตอนท้าย จอห์นก็ได้ฆ่าซานติโนในโรงแรม The Continental ซึ่งเป็นพื้นที่ต้องห้ามของการนองเลือด ทำให้เขากลายเป็นผู้ถูกขับออกจากโลกนักฆ่า และเป็นจุดเริ่มต้นของมหาสงครามในภาคต่อๆมา ตระกูลดิอานติโนเป็นตัวอย่างของการใช้อำนาจโดยไม่คำนึงถึงเกียรติ การบิดเบือนกฎแห่ง High Table เพื่อผลประโยชน์ของตน และไม่รักษาสัจจะในโลกนักฆ่า และล่มสลายไปในที่สุด เจ็ด The Tarasov Crime Family องค์กรมาเฟียรัสเซีย ตระกูลทาราซอฟมีต้นกำเนิดมาจากมาเฟียรัสเซียในนิวยอร์ก มีผู้นำคือวิโก้ทาราซอฟและโจเซฟทาราซอฟลูกชายของเขา โดยทำธุรกิจฟอกเงิน อาวุธเถื่อน ค้ายา และเครือข่ายนักฆ่าภายใต้องค์กร มีอิทธิพลกว้างขวางในนิวยอร์ก และมีทรัพยากรมากมายทั้งเงินคนและ contact ในโลกนักฆ่า วิโก้คือผู้นำของตระกูลทาราซอฟ เคยว่าจ้างให้ John Wick ทำภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ เพื่อช่วยให้เขาสร้างอาณาจักรอาชญากรรมได้สำเร็จ และจุดเริ่มต้นของไฮอานะก็เกิดขึ้นจากโจเซฟลูกชายของวิสโก้ เขาเห็นรถของ John Wick ในปั๊มน้ำมัน Ford Mustang ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า จึงขอซื้อ แต่จอห์นไม่ขาย เขาจึงบุกไปบ้านเพื่อขโมยรถและฆ่าสุนัขของจอห์น จึงเป็นเหตุให้ John Wick กลับเข้าสู่โลกนักฆ่าเพื่อล้างแค้น และสุดท้ายทั้งโจเซฟและวิโก้ก็ถูก John Wick จัดการอย่างเด็ดขาด ทำให้ตระกูลทาราซอฟล่มสลายไป แปด The Elder ผู้อยู่เหนือทุกกฎเกณฑ์ The Elder หรือผู้อาวุโสมีสถานะเป็นผู้นำสูงสุดของ The High Table สามารถตัดสินชะตากรรม สั่งอภัยโทษ หรือสั่งประหารได้โดยไม่ต้องผ่านมติใดๆ ซึ่งสมาชิกทุกคนต้องฟัง เขาเป็นชายลึกลับที่พำนับอยู่ในทะเลทราย ดินแดนที่แทบไม่มีใครเข้าถึงได้ The Elder เป็นตัวแทนของต้นกำเนิดและกฎสูงสุดในโลกนักฆ่า ซึ่ง John Wick เคยกล่าวว่า หากจะล้างคำสาปต้องไปหาคนที่อยู่เหนือโต๊ะ นั่นจึงทำให้เขาเดินทางไปขอการอภัยจาก The Elder และกลับเข้าสู่ระบบอีกครั้ง แต่ The Elder ก็ได้ยื่นข้อเสนอให้วิกกลับมารับใช้ The High Table และฆ่าวินสตันผู้จัดการโรงแรม Continental และแสดงความจงรักภักดีด้วยการตัดนิ้วและมอบแหวนแต่งงานให้กับเขา ต่อจากนั้น John Wick ได้กลับมาเพื่อประกาศว่าเขาจะไม่ยอมรับกฎของโลกนี้อีกต่อไป ด้วยการสังหาร The Elder กลางทะเลทราย และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเผชิญหน้ากับ High Table และระบบทั้งหมด การสังหาร The Elder เป็นการแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างในโลกนี้สามารถถูกล้มได้ แม้แต่ระบบที่แข็งแกร่งที่สุด เก้า The Assassin Guild และ Marker System The Assassin Guild และระบบ Marker คือกฎเหล็กที่ใช้ในโลกนักฆ่า ซึ่งในโลกของ John Wick ไม่ได้เป็นเพียงสนามรบของมือสังหาร แต่มันคือระบบที่มีโครงสร้างที่ซับซ้อน มีองค์กร กฎเหล็ก และภารกิจที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต และหนึ่งในองค์กรที่สำคัญไม่แพ้ The High Table คือ The Assassin Guild สมาคมนักฆ่า และระบบ Marker สัญญาเลือดที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ The Assassin Guild สมาคมมือสังหาร สมาคมลับระดับโลกที่รวมเหล่านักฆ่ามืออาชีพ ภายใต้อำนาจของ High Table มีการควบคุมโดยใช้กฎระเบียบและการดูแลจากเครือข่าย เช่นโรงแรม The Continental มีศูนย์ข้อมูลกลาง ระบบสื่อสารลับ เช่นพนักงานต้อนรับหญิงพิมพ์ดีด และอาวุธเฉพาะทาง โดยโรงแรม The Continental เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของสมาคมนี้ ห้ามลอบสังหารหรือการใช้ความรุนแรงภายในโรงแรม ผู้ฝ่าฝืนจะถูกขับออกจากโลกนักฆ่า ระบบ Marker หรือระบบพันธสัญญาเลือดที่ไม่มีวันปฏิเสธได้ เป็นเหรียญคำสาบาน Blood Oath Marker ที่ใช้ในการผูกพันระหว่างนักฆ่าสองคน ด้านใน Marker จะมีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดของทั้งสองฝ่าย เป็นการยืนยันคำมั่นสัญญาที่ต้องปฏิบัติทันทีเมื่ออีกฝ่ายร้องขอ โดยมีกฎว่าห้ามปฏิเสธเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะถูกลงโทษโดย High Table ต้องฆ่าหรือทำภารกิจให้สำเร็จ ไม่ว่าผู้ร้องขอจะเป็นใคร หากผู้ถือ Marker ไม่ทำตาม จะกลายเป็นศัตรูกับทั้งระบบ The Assassin Guild และระบบ Marker จึงสะท้อนแนวคิดเรื่องเกียรติและความภักดีในโลกของ John Wick ที่ทุกคำพูดล้วนมีราคา และบางครั้งราคาก็ต้องจ่ายด้วยชีวิต สิบ The Table Enforcer มือปราบผู้คุมกฎเหล็กในโลกนักฆ่า ในโลกของ John Wick นักฆ่านั้นไม่ได้ฆ่าเพื่อเงิน แต่ฆ่าภายใต้ระบบกฎและเกียรติยศของอำนาจสูงสุด High Table แต่ High Table ก็ไม่สามารถควบคุมกฎได้ด้วยตนเอง เขาจึงต้องมีหน่วยมือปราบที่ทำหน้าที่บังคับใช้กฎลงโทษผู้ละเมิดและปิดบัญชีผู้ต่อต้าน เรียกว่า The Table Enforcer The Table Enforcer คือกลุ่มคนที่ได้รับมอบหมายจาก High Table ให้บังคับใช้กฎ บทลงโทษ และคำตัดสิน เช่น The Adjudicator ผู้พิพากษา ทำหน้าที่เป็นตัวแทนแห่งกฎหมายของ The High Table ที่ไม่ใช่นักฆ่า แต่มีอำนาจเหนือทุกคน เช่นการสั่งปลดวินสตัน คว่ำบาตรบราวารีคิง และลงโทษ John Wick สอง ซีโร่ นักฆ่านินจา ซีโร่ เป็นนักฆ่าระดับสูงที่ได้รับคำสั่งจาก The Adjudicator โดยได้นำกองกำลังนินจาเข้าล้างบางโรงแรม The Continental และกลุ่มบราวารี มีฝีมือสูง และถูกส่งมาให้ต่อสู้กับวิกโดยตรง สาม The Harbinger ผู้ประกาศ ทำหน้าที่เป็นผู้แจ้งการพิพากษา และบังคับใช้คำสั่งของ The High Table เป็นผู้ควบคุมกติกา มีความเยือกเย็น มั่นคง และมีพลังอำนาจ สี่ The Marquis de Gramont หนึ่งในสมาชิกของ The High Table และทำหน้าที่เป็น Enforcer ด้วย มีอำนาจในการสั่งเผาโรงแรม The Continental สาขานิวยอร์ก ล้างบางศัตรูของ The High Table ด้วยการใช้ระบบดวล ดิว ตามกฎเก่า The Table Enforcer คือเครื่องมือของ The High Table ที่ทำให้ระบบนี้อยู่รอดได้มาหลายทศวรรษ และถูกต่อต้านโดย John Wick เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวขององค์กรสูงสุดในโลกของ John Wick ที่วันนี้เรานำมาเล่าให้ฟัง ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกด Like กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ